ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ จากดวงดีถูกหวยบ่อยๆ ต้องมีเคล็ดลับ หลายคนยืนยันที่ถูกบ่อยๆ เพราะทำแบบนี้ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องโชคลาภ ความรวย ความเฮง เป็นเรื่องเงินทองที่เข้ามาข้องเกี่ยว กับความอยู่รอด เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ใครไม่คิดไม่หวังเรื่องนี้ อยู่ที่ไหนคงหายากกันสักหน่อยแล้วล่ะครับ เพราะด้วยภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ จึงทำให้คนต้องดิ้นรน ขยันหมั่นเพียร ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน แต่ก็ไม่วายที่จะติดหนี้ติดสินกันอยู่ดี อาจจะด้วยค่าใช้จ่ายที่เกินตัวไปบ้าง ด้วยเหตุนี้แหละ จึงทำให้ใครหลายๆคน ต่างก็อ้อนวอน ภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้มีโชค ได้ลาภลอย ด้วยการซื้อหวยนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ เคยสังเกตตัวเอง และคนรอบข้างบ้างหรือไม่ ว่าเราซื้อหวยกันมาเกือบทั้งชีวิต ก็แทบจะไม่เคยถูกรางวัลเลย หรือถึงแม้จะถูกบ้าง แต่ก็เป็นจำนวนเงินเพียงแค่น้อยนิดที่ได้รับ เมื่อเทียบกับเงินที่เคยเสียไปจากการซื้อหวย ซึ่งเมื่อบวกลบกลบต้นทุนไป ก็ยังถือว่าขาดทุนอยู่ดี แต่มีบางคนครับ เขาแทบจะไม่เคยเล่นหวยเลย แต่กลับดวงดี ซื้อหวยเพียงไม่กี่ครั้ง กลับถูกรางวัลใหญ่ได้ คนไม่เคยซื้อหวย พอวันหนึ่งคิดจะซื้อ กลับถูกรางวัลใหญ่ จึงทำเอาคนใกล้ชิดตื่นเต้นอยากจะซื้อตาม อยากรู้ว่าคนถูกหวยเอาเลขมาจากไหน โดยเฉพาะคนถูกหวยบ่อยๆ เขาได้เลขมาได้อย่างไร มีอะไรเป็นเครื่องบันดาลใจ ให้ตีเป็นเลขเด็ด หรือเขาทำบุญอะไรมา จึงวาสนาดีแบบนั้น เรื่องนี้นะครับ ภิกษุณีปลาย หรือหมอปลายพายกระซิบ ท่านได้ไขข้อสงสัย กรณีถูกหวย มีโชคลาภก้อนโตนั้น ว่าต้องแลกกับบุญที่สั่งสมมานานจริงหรือ หลายคนที่ถูกหวย รวยจากการเสี่ยงโชค มีเงินมีทอง มีลาภก้อนโตนั้น มักจะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีจังเลย แล้วการที่เราดวงดี มีเงิน มีลาภก้อนโตนั้น เราเคยสงสัยไหมครับ ว่ามันแลกกับอะไร เราแลกกับบุญที่เราเคยทำไปหรือเปล่า ซึ่งภิกษุณีปลายท่านเคยเปิดเผยว่า ก่อนที่จะถูกหวย เราต้องมีบุญก่อน โชคลาภไม่ได้มาแบบลอยๆ มันต้องผสมกับบุญที่มี มันถึงจะมาได้ อย่างที่บอก คนเราไม่มีใคร perfect อย่างคนนี้รวย มีเงินทรัพย์สมบัติมากมาย แต่เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องความรัก บางคนความรักดีมากๆ แต่ไม่มีเงินเลย มันจะสลับกันไปแบบนี้ เพราะฉะนั้น คนที่มีโชคลาภหรือถูกหวยบ่อยๆนั้น เขามักจะมีเรื่องอะไรที่มีปัญหาในชีวิตอยู่ ซึ่งคนภายนอกอาจไม่รู้ จึงทำให้คนทั่วไปที่พบเห็น เกิดความอิจฉา ว่าทำไมถูกหวยบ่อย ทำอะไรก็เฮงไปหมด ภิกษุณีปลายได้บอกว่า อย่างแรกก่อน คือก่อนที่เขาจะถูกนั้น เขาจะถูกหวยกินมาก่อน เยอะขนาดไหนก็ไม่รู้ ต้องใช้เวลาพอสมควร ว่ากันว่า บุญจะมาพร้อมกับปาฏิหาริย์เสมอ ครับ บุญที่มาจากคำว่าปาฏิหาริย์นั้น สังเกตว่าท่านปล่อยมาให้ จะเล็กจะน้อย ก็ถือว่าท่านปล่อยมาให้ ขึ้นอยู่กับว่าท่านปล่อยมาถูก หรือปล่อยมาผิดเวลา ถ้าปาฏิหาริย์ตัวนี้ปล่อยมา ในช่วงที่เรากำลังลำบาก มันก็จะมาช่วยเหลือเรา เป็นก้อนสำคัญ และหากเป็นช่วงที่ปล่อยมาให้นั้น เป็นช่วงที่เรากำลังดวงดีอยู่แล้ว ก็จึงถูกเพิ่ม มีเงินเพิ่มขึ้น มันก็จะดีขึ้นไปอีก แต่พอถึงเวลาที่เรามีปัญหา บุญก้อนนั้นมันหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้น ตอนคับขัน ใครจะช่วย ในเมื่อก้อนปาฏิหาริย์มันหมดแล้ว ก็เรียกว่า บุญต้องมาถูกที่ถูกเวลาด้วย มันก็ขึ้นอยู่กับบุญของเราด้วย ว่าเราจะเลือกใช้หรือไม่ใช้ แต่ทีนี้คนที่ถูกหวย สังเกตว่าเขาอาจจะไปขอมา มีการบนบานศาลกล่าว หรือแลกกับอะไรก็ตาม ก็ขึ้นอยู่กับผลบุญด้วยเช่นกันนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ ว่ากันว่า คนที่ถูกหวยกันบ่อยๆ แทบจะทุกงวดเลยนั้น สงสัยกันบ้างไหมครับ ว่าเขามีสูตรเด็ด เคล็ดลับอะไรกัน ทำไมถึงถูกกันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งหลายคนก็ค้นหาคำตอบกัน จนกลายเป็นคำค้นหายอดฮิตทาง Google ที่หลายคนก็อาจจะเคยค้นหากันมาบ้างแล้ว เชื่อไหมครับ ว่าหลายๆคนนั้น เขามีความเชื่อบางความเชื่อ ซึ่งได้ปฏิบัติมาเรื่อยๆ และเขาก็ถูกหวยมาเรื่อยๆ เช่นกัน เคล็ดลับดังกล่าวนั้นไม่ยากเลยนะครับ เราลองไปปฏิบัติกันดู เชื่อเถอะ ทำตามเทคนิคเหล่านี้ จะเกิดผลดีกับท่านอย่างแน่นอน อย่างแรกนะครับ คือใช้คาถาคอหวยพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับสำหรับใครหลายๆคนที่เหนื่อยล้ากับชีวิต ไม่อยากเป็นคนที่ถูกรัก แต่อยากเป็นคนที่ถูกหวยมากกว่า อยากเป็นคนรวย ก็ลองนำคาถาคอหวยจากเทวดามาท่องกัน แต่ก่อนจะสวดบทสวดคอหวยนี้นะครับ เราก็ต้องสะสมแต้มบุญก่อน ด้วยการสวดมนต์ก่อนนอนตามปกติก่อน และตามด้วยบทสวดขอให้ถูกหวยนี้ บทนี้ใช้สวดก่อนนอน เป็นคาถาขอเลขที่สวดแล้ว ว่ากันว่า จะทำให้ฝันเห็นเลขเด็ด ไม่ว่าจะ2ตัวล่าง 3ตัวหน้าหลัง กลับไปกลับมา กลับหน้ากลับหลังกันได้ครับ ก่อนนอนคืนนี้ก็ต้องสวดตามนี้ครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุ สิวัง อุจุตัง พระอรหังจุติโลกัง อิทังยะทิระ สังฆังจุติจุติ ครับ หลังสวดจบ ก็ให้เราภาวนาก่อนนอน ขอให้เราหลับฝันดี ฝันเห็นสิ่งที่พึงปรารถนา ฝันเห็นตัวเลข ฝันเห็นเรื่องราวที่จะนำมาตีเป็นเลขได้ ขอให้เป็นจริงตามตั้งใจ และอีกหนึ่งคาถา งวดนี้ขอให้รวย ขอให้รวย รวยเพราะคาถามหาลาภของหลวงพ่อรวย วัดตะโก ร่ำรวยสมดังนาม รีบท่องให้จำ โชคลาภรออยู่แค่เอื้อม คาถามหาลาภหลวงพ่อรวย วัดตะโกอยุธยา ให้ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นบริกรรมคาถาว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภาสัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม ครับสิ่งที่ควรบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต ได้แก่หลวงพ่อรวย เหรียญหลวงพ่อรวย รูปถ่าย พระเครื่องหลวงพ่อรวย ผ้ายัน รูปหล่อ เป็นต้นครับ ท่านผู้ฟังครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวง แสวงหาโชคจากเลขเด็ด ว่าเลขเด็ดงวดนี้จะออกอะไร คงสรรหามาหลากหลายวิธี เพื่อได้กันอย่างแน่นอน ซึ่งอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการจุดธูปเพื่อหาเลขธูปนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับ ที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน และมีหลายคนถูกหวยกันไปแล้ว แต่ของแบบนี้จะจุดกันสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้เป็นอันขาดครับ ถ้าอยากจะเปิดดวง เราจะต้องมีวิธีจุดขอหวยแบบถูกวิธี ตามที่คนดวงเฮงเขาเคยทำมา ครับ และวิธีจุดธูปขอหวยจากเลขธูปคืออะไร เราคงเคยเห็นแท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มาพร้อมลวดเล็กๆปักอยู่ตรงกลาง สิ่งนั้นมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นธูปเสี่ยงทายธูปพยากรณ์ ธูปเลขเด็ด หรือธูปใบ้หวย ครับโดยปกติแล้วธูปเสี่ยงทาย จะได้จากการซื้อธูปที่นำมาไหว้เจ้าไหว้พระแล้วจะแถมมา แต่ในปัจจุบันนี้เขามีการแยกขายแล้ว ซึ่งเราจะนำตัวเลขที่ปรากฏบนธูปนั้นไปเสี่ยงโชค อันเป็นที่มาของคำว่าเลขธูปนั่นเองครับ วิธีจุดธูปขอหวยให้ได้ผล ว่ากันว่าการจุดธูปขอหวย ไม่ใช่ว่าจะจุดกันเล่นๆ จุดกันสุ่มสี่สุ่มห้า จะจุดตอนไหนก็ได้ อันที่จริงแล้ว เราควรเลือกเวลาที่เหมาะสม โดยมีวิธีการดังนี้ครับ 1. จุดธูป16 ดอก ในพื้นที่โล่งแจ้งไม่มีชายคา เงาไม้ หรืออะไรมาบดบังด้านบน และควรจุดในเวลากลางวัน 2. นำเงินจำนวน9 บาท จะเหรียญอะไรก็ได้ครับ นำไปฝังไว้ในดิน 3. ตั้งนะโม3จบ แล้วกล่าวคำอธิษฐาน เมื่ออธิษฐานจบ ก็ให้สวดบทดังนี้ ปโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลาย ในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 และขั้นตอนต่อไปเมื่อสวดจบ ให้ปักธูปลงบนดิน จากนั้นให้ทำการจุดธูปเสี่ยงทาย และนำเลขที่ได้ไปซื้อหวยนั่นเองครับ เคล็ดลับการถูกหวยอย่างที่สองนะครับ คืออย่ายืมเงินคนอื่นเพื่อเสี่ยงโชค เรื่องนี้ก็สำคัญมากครับ เชื่อเลยครับว่าน่าจะเป็นหลายคนเลยทีเดียว ที่เคยยืมเงินคนอื่นไปซื้อหวยหรือเสี่ยงโชค อาจจะไม่มีเงินสดบ้าง ไม่มีเงินเลยบ้าง หรือติดค่าหวยแม่ค้าเลยก็มี บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าการยืมเงิน หรือเอาเงินคนอื่นมาเสี่ยงโชค โอกาสที่จะถูกรางวัลแทบไม่มีเลย โบราณท่านว่าจะเป็นการดึงหรือฉุดโชคของตัวเองลงไป กลายเป็นว่าดวงที่มี ว่าจะถูกหวยก็หายไปด้วยครับ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นกันทุกรายนะครับ นี่คือความน่าจะเป็นมันสูงมาก ครับทางที่ดีคือใช้เงินตัวเองซื้อหวยหรือเสี่ยงโชคจะดีที่สุด ไม่ต้องไปหยิบยืมเงินใคร หรือติดไว้ก่อนให้วุ่นวาย ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อครับ เพราะนั่นแปลว่าเรายังไม่พร้อม เชื่อว่าไม่มีใครหรือน้อยมาก ที่ยืมเงินคนอื่นไปซื้อและถูกรางวัล ไม่มีใครยืมเงิน หรือขโมยเงินไปเสี่ยงโชคแล้วจะได้เงินกลับมาเป็นแสนๆมันเป็นทางที่ขัดกันมากครับ และเคล็ดลับสุดท้ายที่เขาทำกัน คือบ้านต้องสะอาด ครับบ้านสะอาด นับว่าเป็นที่มาของโชคก้อนโต ฮวงจุ้ยที่ดีของบ้าน คือบ้านต้องสะอาดสะอ้าน ไม่รกรุงรัง ยุ่งเหยิง เพราะอาจจะส่งผลถึงคนในบ้านได้ ดังนั้นไม่แปลกเลยครับ ที่ความสะอาดจะส่งผลถึงโชคลาภของคนในบ้านด้วยเหมือนกัน ถ้าอยากร่ำรวย มีโชค มีลาภ หรือเสี่ยงดวงอะไร ก็มีสิทธิ์ลุ้นมากกว่าคนอื่น จะต้องเก็บบ้านให้สะอาดเรียบร้อยครับ นี่เป็นความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ ท่านบอกว่าบ้านที่สะอาด ปลอดโปร่ง โล่ง เรียบร้อยเป็นระเบียบนั้น จะดึงดูดโชคลาภ นำเงินนำทองเข้ามาในบ้านได้อย่างไม่ยาก โดยเฉพาะตามทางเดิน บันได ระเบียงต่างๆ ซึ่งเป็นจุดที่หลายบ้านไม่ค่อยจะใส่ใจ จึงทำให้ไม่มีโชค ติดติดขัดขัดได้ในหลายๆเรื่อง อย่าลืมนะครับว่าจุดเหล่านี้คือทางเข้าของเงินด้วยเหมือนกัน หากปล่อยทิ้งให้รก นอกจากคุณจะเดินเข้าออกลำบากแล้ว เงินก็อาจจะไหลเข้ามาลำบากด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องไม่ลืมให้ความสำคัญกับบ้านที่อยู่อาศัยเป็นเด็ดขาด เพราะฮวงจุ้ยที่ดี บ้านที่ดี ก็ช่วยดึงดูดอะไรดีๆ ให้เข้ามาหาได้ไม่ยากเช่นกันครับ ท่านผู้ฟังครับ การถูกหวยรวยเบอร์ ถือเป็นเรื่องราวที่ดี แต่ต้องอย่าลืมนะครับ ว่าควรนำเงินมาวางแผนให้ดีด้วย มิเช่นนั้น เงินก็จะอยู่กับเราไม่นาน ซึ่งเรื่องนี้ก็มีอุทาหรณ์ให้เห็นอยู่เป็นประจำ ดังนั้น ควรนำเงินมาแบ่งเพื่อเป็นเงินสำรองฉุกเฉินสำหรับรับรองเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เช่นความเจ็บป่วยหรือการตกงาน และควรจะมีให้ครอบคลุมถึงค่าใช้จ่ายของเราอย่างน้อย 6 เดือนขึ้นไป หรือถ้ามากกว่านั้นได้ก็จะยิ่งดีเลยครับ การถูกหวยไม่ใช่คำตอบของชีวิตเสมอไป เพราะคนเราทุกคนต่างก็ต้องพึ่งพาตัวเองกันทั้งนั้น จะหวังทุกคนถูกหวยก็เป็นไปไม่ได้ครับ ดังนั้นเราควรตั้งใจทำมาหาเงิน เพื่ออนาคตที่ดีกว่า อย่าหวังรอว่าเราจะรวยจากการถูกหวย ให้การเสี่ยงโชคมันเป็นแค่การลุ้นให้ตื่นเต้นก็พอครับ สุดท้ายสิ่งที่เราเชื่อและศรัทธา ก็จะเป็นกุญแจที่จะนำเราไปสู่ความร่ำรวยได้ แต่อย่าลืมนะครับ ว่าเมื่อได้กุญแจมาแล้ว ตัวเราเองนี่แหละ จะเป็นคนเปิดประตูสู่ความร่ำรวย และความสำเร็จในชีวิตเอง ความเชื่อเพียงอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จได้เสมอไปครับ เราต่างหากนี่แหละ ต้องลงมือปฏิบัติ ตามเคล็ดลับสู่ความร่ำรวยด้วย ซึ่งเคล็ดลับสู่ความร่ำรวยก็ได้แก่ การสร้างธุรกิจ หรือการหารายได้ จากการประกอบอาชีพสุจริต เมื่อมีรายได้เข้ามา ก็ต้องรู้จักเก็บ รู้จักออม ก่อนที่จะใช้จ่ายออกไป เท่าที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เมื่อเก็บออมเงินได้แล้วจำนวนหนึ่ง ก็ต้องรู้จักการลงทุน และแบ่งปันสิ่งที่มีให้กับคนอื่นบ้าง เพียงเท่านี้แหละ สิ่งที่เป็นวัตถุมงคล ความเชื่อ ความศักดิ์สิทธิ์ในบรรดาพระคาถาต่างๆ ก็จะมีพลังอำนาจ ดลบันดาลให้ผู้บูชาท่องสวดได้ร่ำรวยกันอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ หวังว่าทุกท่านจะไม่ติดการเสี่ยงโชคจนเกินไป ขอลุ้นแค่พอหอมปากหอมคอ ผลลัพธ์ที่ได้ให้ถือว่าเป็นกรรมดีทั้งอดีตและปัจจุบันนั้นส่งผล และอย่าลืมนะครับ นำเงินที่ได้แบ่งไปทำบุญ เพื่อสร้างบารมี เพิ่มโชค เพิ่มลาภ ให้งวดต่อไปด้วยครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดี เฮงเฮงรวยรวย สาธุ
มนาโปโหติขันติโก ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่น ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ